MAZDA2 หนึ่งจุดสาม ซีดานปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน รถบ้านเจ้าของคนเดียว ผู้หญิงใช้ book service เช็คศูนย์มาสด้าทุกระยะราคาถูกที่สุดในรุ่นผมรับประกันมาชมครับ รถเพิ่งเดินทางเข้ามาเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม เบนซินล้วนๆครับดูครับ โครงสร้าง body ตัวถังน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีถอดครับ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมซิลกาวเดิมสติกเกอร์เดิมโรงงานมอกทุกอย่างอยู่ครบครับนี่ฮะรถสภาพเดิมๆเป็นแบบนี้มาดูกันไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ แอล อี ดี สปอตไลท์ตัดหมอกรถนี่ฮะแผลสดพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้นี่คือรถสภาพเดิมๆ รถคันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่ๆครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เพิ่งเปลี่ยนไป สาม เดือนเอง ระบบดิสเบรกคู่หน้า ล้อเดิม อาร์ สิบห้า จากโรงงานครับดูครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ให้ในตัว ประตู keyless card นะฮะคิ้วกันศาสตร์ประตูตรงรุ่น Mazda นะครับมาดูที่ภายในครับ ภายในเดิมๆไม่มีฉีกไม่มีขาดครับ เบาะสวยๆ พวงมาลัย multi เลขไมล์เจ็ดหมื่นเก้าพัน ไปดูที่จอคอนโซลครับนี่ครับ นี่ฮะเกียร์ออโต้ปุ่ม push start นะครับ ตัวนี้นะฮะกระจกออโต้ central lock พับข้างมีให้ครบครับ มาต่อที่เบาะด้านหลังครับ สภาพสวยจัดมากลำนี้นะฮะเลขไมล์น้อย เจ้าของผู้หญิงใช้ดูแลรักษารถอย่างดีเยี่ยมครับ ด้านท้ายฮะสปอยเลอร์หลังนะครับมีให้เซ็นเซอร์ถอยนะชุดแต่งนะครับ สเกิร์ตปลายท่อคู่นะครับกล้องมองถอยหลังมีให้ครบ เปิดท้ายขึ้นมาดูห้องเก็บสัมภาระครับ ถาดรองทุกอย่างอยู่ครบนะครับมาดูอุปกรณ์นะครับยางอะไหล่บล็อกขันล้อแม่แรงทุกอย่างอุปกรณ์ครบเดิมๆจากโรงงานครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด book service นะฮะมีให้เข้าเช็คที่ศูนย์มาสด้านะครับ ทุกระยะเอามาดูการรายละเอียด เปิดให้เห็นสภาพเดิมๆครับ มาครับ เช็คล่าสุด ห้าสี่ทับหกเจ็ด นะครับ ตัวนี้นะฮะ มา คู่มือมีให้ครบ book service เข้าเช็คศูนย์ตลอดราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแพนด้าสปีดศรีนครินทร์